เนี่ย เนี่ยมันมา
นะ
เนี่ย
ข้างหลัง
ในตู้เย็น
ที่แม่นอันนี้ที่นั่งไปที่แม่นอันนี้แล้วที่แม่ที่ไอ้นั่น
จูค่าเคียง
ที่มัน
ครับ
คือ แต่ที่กัน
ไม่แบบค่ะ
ฮะ
คือปลาสดค่ะ
เครื่องตัวจะหาที่ถูกป่ะ
ถ้าที่เคยทำก่อน
ใช่
เอาไปอ่านครับครับ มันก็เราต้องไปดู มือที่มันเป็นแค่ทำ
อยู่บ้านอยู่นั่นเป็นเห็นอยู่นะ เขาจะว่า มองเห็น นั่นเอาคนตลอด
บ้านเขาสูงที่แน่นอนนี่มันกลางเส้นย่างดีแล้วรถไปมาอย่างไรกัน
อ้อมทางเงี้ย
อ้อมอีกทางนึงสิ
อ้อมทางเงี้ยไปอันนี้
คือบอกคุณคือบอกต่อยคุณแต่ไม่ต่อยสองคน มันสิถูกหรอกคุณ
เป็นแล้ว
ฮะ ไม่ต่อยมึง มันจะมี
ก็เป็นใคร
อะไร นะ กูตังกูเอา ไม่ดูแม่
เราไปเอาเย็นอันเล็กหน่อยของกงนามากินก้อยดีกว่าน้ำเพียงไหนนะ ลงหน่อยนะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ทำ
เฮ็ดหยัง
เจ้าเสียขั้นสั่งมา
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเสียหนาให้เด้อซ้ำซ้ำซ้ำลงกันนี่ จะลองกินละ ที่เนี่ย
ตาละหัว
ลองกินดูดู ซ้ำไหมซ้ำ
ไอ้กู
ซาซิมิ
ซาซิ
มันต้องมีหน้าตาดอก
ซาซิมิ
เอาเร็ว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 
ไม่ได้อยู่กับมันไง
ฮ่องกงฮ่องกงกำลังสิกินซาซิมิ แล้วมาอยู่อยู่ยาๆอยู่นี่พ่อกินนะ เร็ว
ไปสิฮะ ไปเราก็เฮาไปกิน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 ได้เลยจะให้ชุดเท่าไหร่กันเนาะ
ไม่ก่อน
นี่ บอกว่าซั่น
ใส่ปากเอาใส่ปากเอาใส่เบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
กินหน่อย
เออเอากินนะ
อ่ะเอาใส่ปาก
เป็นจังไดแซ่บบ่
กูด
เออมันอยู่บ่ใหญ่
แล้วใช่ไหม
มาได้มา
เอาได้เลยเดี๋ยววะ
ไม่ยาก
เล่มอะไรวะ
เอาบุกมา
อะไรวะ
คุณน่ะ
ยากจะไปที่ไหนเลย
สองคนน่ะ
咁พี่น้อง有冇食到啊？
ไปที่นอกก็ไหลสิหาไปที่นอกเลย
พี่น้อง มา
พี่โน่เสกแล้วพี่โน่เร็ว
พี่น้องมากินเห็นหน้ามึงดูเร็ว
เร็วๆพี่ต้องกินแล้ว
พี่โน่กินอยู่แล้วมา กินมา
กิน
อ่ะ
ด้วย
นี่หลับพี่โน่
อ่ะ
ปุ่นพี่โน่สิจุปุ่น
เออ
เอาหนึ่งหน้ามันมีร้านแบบนี้เอา
กำลังสิจุ ร้านสุดรอกำลังสิจุ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เอ้
เฮ้ยเยี่ยม
ยอร่อยไหม
อันนี้พี่โน่อยู่ในท้องอันเสื่อน ยามาฮ่า ท้องหาเดือนแล้ว3 เดือนแล้วจ้ะ
บาบลูกกูแล้วสู
รถพาลม
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ กินอันนี้หน่อย ซาชิมิ
ซาซิมิว่าแต่มันว่า กินเข้าไปกินเข้าไป
เอาเฮ็ดต่อ
เนื้อเนี่ยปูปลาเก่า เขามีเขาเยอะไหมเนี่ยคือบุกอุ่น
นะ
มาคุณให้
เนี่ยเอาจ้า
เนี่ยทุกไปกินเนี่ย
ถูกแล้วนะ
กินแล้ว
กินได้
มีเดียมมีเดียม
เอามันสุกแล้วกิน ก็จะเป็นยังกินอะไรสุกเลย มันที่มันเป็นอย่างนี้ แต่มึงเสีย
นี่หนูว่าไก่อยู่ เอามาแล้ว
แซ่บหรอ
ของหวานก็ไม่หวาน ไม่ใช่ความจริงเลยว่ะ
ฮะ
เปิดเตาแก๊สอุ่นเอ้าเดียว
มันก็เดี๋ยวตัว แซ่บปะ
เอาให้ไม่ไปอย่าง
กินยังหมดเลย
มามา มาที่คุณให้แป๊บเดียว
เห็นไหม ส้มมันปลา
ไม่เป็นแล้ว แต่ว่าแสบอยู่
เห็นแล้วแม่ใจแล้วเนาะ
โอ้ยแซ่บตัว แซ่บตัวนะให้จูบกูล่ะ
อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเฮ็ดก็แม่อิ่มก่อน
呢個嘅呢
เสกแล้วเสกแล้วห้อยเลยเสกแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ลองกินดูสิ
個，唔係屁股咩？
แม่
ห้อยแล้วเสร็จจะหมายเขาเลยเสกแกห้อยแล้ว
นี่จะแสบวันนี้
もしもし、でれでれでいで。
หลอกมันเป็นไง น้ำปลาเรื่องปลามันเป็นน้ำปลา ที่พรส
啱啱有個細路仔揸電單車揸好快，跟住坐佢後面嗰個跌親啊！
นั่น เกือบหัวใจแล้ว
佢後面嗰個已經係咁同佢講：吸啲啲咧，吸啲啲咧。
ทำต้องไปเออนะ
你跌真係跌咗啊！
跌低咗，跟住之後佢爬翻起身跑走。
กินไหมมันหม่ำเดียว
เออกินมื้อเจ้า
หม่ำบ่
เดี๋ยวไปไอ้
เรียนกินด้วยกันเลยตัวเนาะ แล้วผมคือบอกหม่ำเป็น
แล้วเราพูดเอาอันนี้ก็มันอันนี้มาก
หม่ำบ่เป็นกัน
มาบ้านไหน
น้องเน็ก
เออไม่เออทำ
มันกินบ่ได้นี่ต้องกินมื้อนี้
ไปตายได้
你落嗰啲啊，啲人跟中意自千幾個啊！
哦， YouTuber。
ไม่หม่ำไปกัน
อย่าใส่ตัวหำล็อกลง
我真係睇呢個。
แต่ก็อีไพ่สมิงหน่อยพี่น้องเอ้ย กินเนื้อมันต้องอีไพ่สมิง
อย่าเตะเด้อลูกอย่าเตะเด้อ
ไม่มีแอคชั่นเบอร์
จะไปเตะเขาเว้ย
使唔使幫佢打燈啊？
แม่นอยู่ขนาดเสื่อนอันนั้นมา เดี๋ยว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 เอากล่องใส่เขา
อืม
ได้ปะได้ปะ
บ่ได้
ได้
ไปเลยสด
อืม
ไปหรอ
เออ นี่ยืนว่า เอาไฟมาติดปะนะเออติดอยู่เว้ย
ไอ้นั่นขายหม่ำที่กินยำยำยำได้เยี่ยมยำนี่ยำยำจับได้บ่ เอ้จับได้บ่ ไอ้นั่นไอ้นั่นแม่ว่าซื้อบอกมือลุงเจ็ดเกียร์
ก็คือมันไม่ได้ไม่เหมือน ตอนนี้
เอาไหมยำยำยำเออ แต่อยู่ว่าเลย
แม่น จบแล้ว
我係呢個監製。
วันถูกหล่น
นี่
ทำเนี่ย
เขาวางไหนถูกวางเก่าเขาวางไหน ถามดู
ปลากระยี มันบอก
หยี
อืม
เรียนบ่
อีอ่ะ
ยัง ยัง
ตกที่ กูดัง
ที่ไหนอันช็อกโกแลตนะโม่ เอาไหม
泰文朱古力係叫朱古力，
กับช็อกโกแลตนะ
你阻住咗人哋拍攝啊！
เออช็อกโกแลต
ภาษาไทย朱古力朱古力
ช็อกโกแลตคืออะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แม่เปิดให้เถอะ
ว้าดูผมจะไปแตก
อืม
แต่ผมเนาะ
แต่หลังจะมาแกง
แต่มันพ่อหนาว
เอาเนี้ยเปิดเขาอยู่ใส่ลูก
ผมบอกไม่หนักหรอก
เอา ที่ใส่ลูกที่บ้านไหน
นี่ จริงๆ
เออนะครับ อยู่นี่
ที่ใส่ลูก
ที่ไหน
จังนาทีล่ะ
ไปแล้วที่หรอ
เอายี อู้13เดี๋ยว
อืม
อาจารย์หน้าที่ ที่เอาเพิ่มกับมานี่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 เช็ดให้เพิ่มเนี่ย
บักนั้นนี่เฮ็ดมาดีก็ยัง บักแสนดีรักสงบไม่ว่าที่เขาไปกินน้ำอยู่บ่ทันว่า
น้องไอ้มัมเลย
มากินมัมมั้งรู้แซ่บบ่
มัมเดี๋ยวชิมมันก่อนอันนี้มัมมัมแซ่บต้องมัมน้องเมฆเด้อ มัม
มัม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 
ลูกกินหม่ำลูกแม่กินเบียร์
ที่บอก
เออ
พวกไหนดี
ครับ เดี๋ยวทาเขาผ่อนเลยโอ้สุดยอด
ปกติลิขสิทธิ์ดอก
บ่ติดดอก
อันนี้
ปกติเราก็บ่ได้อันนี้เนาะ
ก็เป็นยัง
ท่านบ่มีอันบ่มีห่อแม่อยู่นี่แม่
ต้องเตะอะไรกันเลย
<laughs>
อ้าว
อันนั้นก็เราฟูเราฟรี
กำลังเห็นอยู่นี่
เราฟูวูเรา
胡蘿
อืม
อืม
คืออย่าง
青瓜
อะปิดให้แน่มันหลายนาทีแล้ว
สร้างโป่งไหม
ตรงนี้
青瓜
สร้างโป่งไหม
บักแตง
ตรงนี้
青瓜
กระแทงกว่า
แตงกวา
อ๋อ
ไทยแดงก็แตงกวา
อ๋อ
อืม
青瓜
บักแตงน้อย
ฮัลโหล
แตงขม
เออฮัลโหลว่าซั่น
มันเป็นโรคผมเป็นยาลูก
Follow and subscribe
เนี่ย
เออ
and share
เออ
this channel. Thank you.
เออ
บอกไป
เขาไปหน่อยมันบอกอย่าง
เก๊กหน่อยพี่น้องเอ้ยมือนี้เก๊กหน่อยพ่อ
มีเก๊กพร้อมด้วยจ้ะมีเก๊กหน่อยพร้อมสิพาเก๊กหน่อยไปเบิ่งหมอลำสาวเพชรบ้านแพง
มาเกี่ยวกินเบียร์
แกกินเบียร์
เอาปิดให้เนี่ย
แตงกวา
เสียบขนาดพี่น้องเอ้ยมา
ที่แต่แม่ปิดที่ไปดู
但係西瓜唔係掟
ก่อนจากลากันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแอน ชาแนลเลยด้วยพี่น้องเอ้ย
เออฮะ
จุเหนือมาห้องมือนี่ บ้านแพงบ้านเพชรเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งกินซะก่อนเนาะ
โอ้
ไปแล้ว
แซ่บหลาย
เรียบร้อย